ฝากไปถึงตำรวจ ตม.ทั้งหลายฝากถามหน่อยว่าไอ้พวกแก๊งเนี้ยมันอยู่กันได้ยังไง
พิทักษ์1สั่งการสืบนครบาลร่วมตม.3 และสภ.โพธิ์แก้ว นครปฐมทลายแก๊งต่างด้าว037 ชุมนุมกันเผยแพร่ในโลกโซเชียล รวบเล็ก 037 หัวหน้าแก๊งพร้อมอาวุธมีด สืบเนื่องจากข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการเผยแพร่ถึงกลุ่มแก๊งต่างด้าวที่ก่อการชุมนุมสร้างความวุ่นวายในสวนหลวงร.9 เขตประเวศกรุงเทพมหานคร โดยตั้งแก๊งทำร้ายคนไทยจนเป็นเหตุให้ชาวบ้านจำนวนมากได้รับความเดือดร้อน พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการสืบนครบาลร่วมสตม.ตรวจสอบกลุ่มบุคคลดังกล่าว และได้พบแหล่งที่อยู่ของนายเล็ก 037 หรือนายซอฮาดี จึงประสานกำลังเข้าตรวจสอบ วันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสยามบุญสม ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนบชน.ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครปฐมและเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบภาคจังหวัดนครปฐม นำกำลังเข้าตรวจค้นหัวหน้าแกนนำชาวกะเหรี่ยงกลุ่ม 037 ที่ห้องเลขที่ 30 ชั้น 3 หอพักป้าแนมทรัพย์ร้อยห้อง ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พบนายซออาดีหรือนายเล็กอายุ 38 ปีชาวเมียนมา โดยนายเล็ก 037 หรือนายซออาดีเป็นแกนนำกลุ่ม 037 ที่มีชาวกะเหรี่ยงเป็นสมาชิกกว่า 200 คน จากการตรวจสอบภาพพบการรวมกลุ่มจับแก๊งสมาชิกหลายครั้ง มีการโพสต์ภาพอาวุธมีดดาบซามูไร และยังมีพฤติการระดมทุนจากสมาชิกแก๊งผ่านบัญชีของนายซออาดีเพื่อจัดกิจกรรมชุมนุมของกลุ่มและช่วยเหลือชาวกะเหรี่ยง ด้วยกันผลการตรวจค้นพบเสื้อสีดำมีสัญลักษณ์กลุ่ม 037 จำนวน 5 ตัว มีดพร้าจำนวน 1 เล่ม มีดซามูไรจำนวน 2 เล่ม เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการยึดสิ่งของดังกล่าวไว้ โดยความยินยอมของนายซออาดี เพื่อเป็นหลักฐานในการตรวจสอบการกระทำความผิดอื่นๆ ของนายซออาดี จากการขยายผลจึงได้ทราบข้อมูลร้านที่รับจ้างสกรีนเสื้อของแก๊งดังกล่าว เจ้าพนักงานตำรวจจึงได้เข้าทำการตรวจสอบบ้านเลขที่ 60/240 ซอยเพชรเกษม 114 แขวงหนองค้างพลู เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร พบกับนายยุทธนาสุทธิประภาผู้เป็นเจ้าของนำพาเข้าตรวจค้น โดยนายยุทธนาให้การว่าได้มีบุคคลต่างชาติสัญชาติเมียนมา มาว่าจ้างให้สกรีนเสื้อตามรูปแบบ ลักษณะดังกล่าวเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2567 โดยได้คิดราคาค่าจ้างตามปกติลูกค้าทั่วไป ซึ่งได้รับการว่าจ้างให้สกรีนเสื้อจำนวน 2 ครั้ง ทั้งนี้นายยุทธนาได้มอบบล็อกสกรีนและแผ่นฟิล์มให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าวไว้เป็นหลักฐาน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนครปฐมยังตรวจสอบพบว่านายเล็ก 037 หรือนายซออดี เป็นคนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ซึ่งอยู่ในราชอาณาจักรเกิน 90 วัน แต่ ไม่ได้มีการแจ้งเป็นหนังสือต่อพนักงานเจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินคดีต่อนายเล็ก 037 ตามมาตรา 37 วงเล็บ 5 แห่งพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง พร้อมทั้งดำเนินคดีกับเจ้าของที่พักในความผิดเป็นเจ้าบ้าน หรือเจ้าของหรือผู้ครอบครองเคหสถาน หรือผู้จัดการโรงแรมซึ่งรับคนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว เข้าพักอาศัยจะต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงาน เจ้าหน้าที่ณที่ทำการตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่ที่บ้านเคหสถานหรือโรงแรมนั้นตั้งอยู่ ภายใน 24 ชั่วโมงนับแต่วันที่คนต่างด้าวเข้าพักอาศัยตามมาตรา 38 แห่งพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมือง ในส่วนของนายเล็ก 037 หรือนายซออดีนำตัวส่งตม.นครปฐมดำเนินคดีต่อไป พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน บชน.กล่าวว่า เป็นคดีที่ชาวต่างด้าวรวมตัวกันเผยแพร่ในโลกโซเชียลส่อไปในลักษณะที่ไม่เหมาะสม เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อประชาชน ตลอดจนผู้รวมตัวกัน พิทักษ์1 พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้สืบนครบาลร่วมกับสตม.ดำเนินการแกนนำที่ส่อถึงความรุนแรงและความวุ่นวายโดยให้ขยายผลถึงที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับชาวต่างด้าวที่ตั้งใจมาประกอบอาชีพสุจริต PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง 9 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยางถนนดำเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ